ยังเท่ได้อีก ยูคยอม ขอเตรียมการแสดงที่เท่กว่าเดิม รอเสิร์ฟทุกคนอยู่นะครับ เส้นทางการเติบโตของศิลปินล้วนเป็นสิ่งที่แฟนคลับต่างคอยเอาใจช่วยและร่วม support ตลอดจนภาคภูมิใจกับความสำเร็จในแต่ละก้าวไปด้วยเสมอเช่นเดียวกับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2568 เพิ่งครบรอบ 1 ปีอัลบั้ม Trust Me ผลงานอัลบั้มเต็มชุดแรกในฐานะ male solo artist ของศิลปินหนุ่มหล่อเท่มากความสามารถ All ROUNDER แห่งวงการ K-POP และ K-Hip Hop อย่างคิมยูคยอม KIMYUGYEOM หรือยูคยอม GOT7 ซึ่งเหล่า iGOT7 IGOT7 ชื่อแฟนคลับของวง GOT7 หรือที่แฟนๆ นิยมเรียกว่าอากาเซ่ ชาวไทยก็ได้ร่วมทำกิจกรรมและสร้างสรรค์คอนเทนต์ฉลองโอกาสนี้กันอย่างอบอุ่นแน่นไทม์ไลน์โซเชียลมีเดีย ขณะเดียวกันอีกหนึ่งหน้าที่บนอีกเส้นทางที่หลายคนพอจะทราบกันดีว่าภายในปีนี้ ยูคยอม YUGYEOM ต้องอำลาวงการชั่วคราวเพื่อไปเข้ากรมรับใช้ชาติอีกรายแล้ว คอนเสิร์ต 2025 ยูคยอมทัวร์ Trusty Encore in Bangkok 2025 ยูคยอมทัวร์ TRUSTY Encore in Bangkok จัดโดย 411 Entertainment 411 Entertainment หรือ 411N ของกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริแท็กทีมต้นสังกัด AOMG AOMG และ Wonder Wonder ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ 15 มีนาคม 2568 เวลา 18 นาฬิกา ณ ไบเทคไลฟ์ ไบเทคไลฟ์ จึงเป็นโอกาสที่ทุกคนไม่ควรพลาดมาร่วมสร้างบันทึกความทรงจำดีๆให้กับยูคยอมกันเยอะๆ ก่อนพบกันตามนัดหมายเจ้าตัวอ้อนผ่านคลิปวิดีโอมาอีกรอบ อากาเซ่ชาวไทยสวัสดีครับ ยูคยอมครับ อีกไม่นานพวกเราก็จะได้เจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ ตั้งตารอกันอยู่หรือเปล่าครับ ตอนนี้ผมกำลังเตรียมการแสดงที่เท่กว่าของปีที่แล้วอีกนะครับ อยากให้อากาเซ่มางาน 2025 ยูคยอมทัวร์ TRUSTY Encore in Bangkok ซึ่งจะจัดขึ้นที่ไบเทคไลฟ์มาสนุกกันให้เต็มที่และเต้นกันให้สุดเหวี่ยงไปเลยนะครับ จะเป็นค่ำคืนที่ไม่มีวันลืมอย่างแน่นอนครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะครับ เข้าใจใช่ไหมครับ แล้วเจอกันที่กรุงเทพมหานคร ในวันที่ 15 มีนาคมนี้นะครับ รอเสิร์ฟทุกคนอยู่นะครับ ชมคลิปได้ทาง เวลาได้ฟังหนุ่มคนนี้พูดคำว่า อากาเซ่ ทีไรมันช่างใจฟูและอดเอ็นดูในหางเสียงที่จริงใจของเขาไม่ไหวจริงจัง ส่งคลิปมาถึงอากาเซ่กี่ทีก็ทำเอาเห็นหน้าแล้วผลอยยิ้มตามทุกครั้ง อีกไม่กี่วันรอไปเจอรอยยิ้มตรงหน้าด้วยตัวเองได้เลย ใครยังไม่มีที่ยืน ที่นั่งยังพอมีบัตรคอนเสิร์ตเครื่องหมายสี่เหลี่ยม 2025 TRUSTY_Encore_in_Bangkok ให้จับจองกันทางไทยทิกเก็ตเมเจอร์ทุกเคาน์เตอร์และระบบออนไลน์ บัตรราคาเศษ 2,900 ส่วน 3,900 เศษ 4,900 ส่วน 5,900 นั่งและยืน 6,900 และ 7,900 บาท นั่งและยืน บางราคาจำหน่ายหมดแล้ว ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Official Social Media ของผู้จัดงาน @411n